ทำด้วยใจรบหลู่ปรีพา ชีวิตยัง สู้ต่อไป เกมจะคาดจะวาดฝันให้มันจบ สยบศัตรูผู้ลุกไล่
เมื่อกี้หนูลืมบอกลุงดอนให้อยู่ไว้ก่อนค่ะไว้ก่อน
อย่าเป็นฟ้าสีทองของไทย แม้เส้นชัยจะไกลเกินจะเดินเดี่ยว นี่ไงเพื่อนตรงนี้เรามีเพื่อน กี่เชือดเฉือนเชือนไก่แค่ดวง
อันนี้เป็นชุดเซอร์ไพรส์
กี่ร้าวรานกี่ทุกคนแค่คนเดียว จะเกาะเกี่ยวแน่นหนัก
เบิกตัวมาศาล
ในหลักการ
ไม่แต่เราอย่างไม่บอกใครเขาก็ได้ไม่รู้ว่าใครนั่นไงเราก็รู้แต่เรา
ภาพงดงามท่ามกลางการต่อสู้ โลกได้ รับ นักสู้ประชาชน มิใช่อาหังการเพียงหน้ามิจำนน คุณค่าของคนคือคนเป็นไทย เพื่อนเอ๋ยเราเคย วาดหวังกันอยู่ บนหนทางสู้เพื่อประชาธิปไตย
นิว นิว
แสงทองส่องฟ้า ร่วมประชาสุขใจ ประชาชนเป็นใหญ่ ทั่วแคว้นเขตคา ก้าวข้ามมหา นาทีสีทันดร มือคอแสงขอน แรมรอนลมตา ทุกวาระคน ไม่เคยไทยทา ด้วยเกียรติระบือนามจะก้าวตามวีรชน หลับเถิดเพื่อนรักวีรชนคนกล้า อย่าห่วงเลยนะ ชีวาของพ้องช แม้เรา ลุกกันอีกคน จะสู้ ตราบจนถึงวันแห่งชัย ตราบวันแห่งชัยต้องเป็นของเรา
ไอ้มันผู้ใดตั้งตนใหญ่กว่าไพร่ฟ้า ไอ้มันผู้นั้นยิ่งต่ำช้าด้อยศักดิ์ศรี มันผู้ใดไม่เห็นค่าประชาชี มันจะไร้ปัตตภีที่เกียงไกร
อยากกี่ครั้งก็คงยังยืนหยัด ประกาศชัดสงครามแห่งชนชั้น มียอดท้อลุกหน้าฝ่าประจัน ตามความฝันของเพื่อนวีรชน คนตายร้อยเกิดมาอีกเป็นล้าน อย่าแพ้ซ่านลุกลามลุกแห่งผล ชัยชนะเป็นของประชาชน จากคุณคุณทรราชฆาตกรจะเอามัน ขึ้นศาลประชาชน
ใช่หอย แม่ยืนกันก่อนดิ จ้า เดี๋ยวกูชุบไป
คือตาชู